ครับวันนี้ครับผมจะมามาแนะนำนะครับเป็นไฟตัวใหม่นะครับก็เป็น product ครับจากออสเตรเลียเลยนะครับก็ตัวนี้เนี่ย เป็น แตกต่างครับจากตัวทั่วไปนะครับที่ทั่วไปเนี่ยจะเป็นแค่เม็ด แอล อี ดี ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือจะมีเลเซอร์ด้วยตรงกลางนะครับมันสวยแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับแล้วก็ เล่ารายละเอียดนะครับโดย สังเขปให้ฟังนะครับประมาณนี้ก็ ตัวนี้ครับมานะครับก็มีไซส์นะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับของผมเองนะครับแล้วก็ถัดมาครับตัวนี้จะเป็นขนาดเก้านิ้วนะครับก็เดี๋ยว ตัวนี้เนี่ย จะให้ดูนะครับภายในกล่องนะครับว่าเราจะมี รายละเอียดนะครับหรือว่าอุปกรณ์นะครับอะไรมาบ้างนะครับมาดูที่ไฟกันก่อนเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ย ก็เป็นตัวเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็มีหน้ากากนะครับสีดำมานะครับแล้วก็มีหน้ากากนะครับแบบฝาใสมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ติดตั้งให้ชมนะครับอีกแบบอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ครับก็ไฟเท่าที่เราดูกันนะครับตัวหลอดไฟตัวชิปเนี่ยเป็นของ Osram นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี้ยชิปที่เป็นเลเซอร์นะครับก็เป็นของ Osram เหมือนกันนะครับตัวนี้แล้วก็วัสดุครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เป็นสีนะครับอ่า powder coat นะครับสีดำนะครับตรงนี้แล้วก็มีขาที่หนาแข็งแรงนะครับตรงนี้อ่า ที่สำคัญครับตัวนี้เนี่ยรับประกันนะครับถึงห้าปีเต็มนะครับแล้วก็ความสว่างครับโอ้โหไกลมากครับตั้งแต่ ผมเคยเห็นมานะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบหก เมตรนะครับหรือว่าสองกิโลกว่านะครับโอ้โหให้ดูตัวนี้บ้างครับเก้านิ้ว โอ้โหเป็นไงครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับก็คือใหญ่มากครับตัวนี้นี่ให้ดูโอ้โห โคตรใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตัวปลั๊กเนี่ยเป็นปลั๊กแบบกันน้ำด้วยนะครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูในกล่องกันหน่อยดีกว่านะครับ unbox กันหน่อยนะครับอ่ะตรงนี้ให้เดี๋ยวผมแกะให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ นี่ครับเปิดกล่องมาครับนี่ครับตัวนี้จะมีตัว ฝาใสด้วยนะครับอ่า นะครับแล้วก็จะมีคู่มือนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นคู่มือนะครับแล้วก็เป็น อ่าการติดตั้งนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีวิธีติดตั้งนะครับของ wiring diagram นะครับก็คือสายไฟนั่นเองนะครับโอเคนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ รับประกันนะครับที่เขาแจ้งเข้ามานะครับตรงนี้ก็ข้างในนี้ก็เปิดมาครับเวลาเราเปิดกล่องมาเนี่ยก็คือ จะเจอนะครับดวงไฟสองดวงนะครับแล้วก็จะมีตัวชุดนี้ครับที่เป็นยางกันลื่นนะครับระหว่างการชนกับขาไฟนะครับแบบนี้นั่นเองนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีชุดนะครับสายไฟนะครับ wiring มาให้นะครับเป็นปลั๊กกันน้ำนะครับนี่เป็นปลั๊กกันน้ำ นะครับแล้วก็มีดีเลย์ นะครับหรือก็หรือก็พวก สวิตช์นะครับครบเลย นะครับตรงนี้โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปติดตั้งนะครับที่รถนะครับแล้วก็พาไปใช้งานนะครับเทียบกันดูเลยนะครับว่าเจ็ดนิ้วเก้านิ้วนะครับแล้วก็กับไฟที่อยู่ในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ติดตามชมแล้วกันนะครับว่ามันจะสว่างขนาดไหนที่เด็ดขนาดไหนครับตัวเจ้าเลเซอร์ตัวนี้นะครับผม มาถึงนี้ครับถ้าท่านใดนะครับอยากแต่งรถนะครับเน้นสินค้าคุณภาพนะครับ ยกสูงโหลดเตี้ยนะครับรถทุก segment เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้นะครับ accessory ครับอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์นะครับต่างๆครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม